ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ มาดูเสี่ยเน็กซ่อมรถเกี่ยวประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้กำลังจะเอารถออกนะคะ เอารถออกด้วย คุยโทรศัพท์ด้วยนะคะ อุ้ยข้างบนเฉียดอีกนิดเดียวเอง จะเอาออกไปล้างหรือเปล่านะคะ หรือไม่ก็ ออกไปเช็คข้างนอกนะคะ อันนี้ก็เราเพิ่งมาจากคอกควายนะคะ เพราะว่าเราไป อันนี้เนาะ เราไปคล้องจมูกควายนะคะ ทุกคนแล้วก็ กลับมาก็เห็นเซนิกประกอบรถเกี่ยวเสร็จแล้วก็มาจะออกนะคะ ก็พอดีนะคะ ก็มาถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC ดูนะคะ พอดีค่ะ พอดีเฉียดนิดเดียว คันคูโบต้านี้ไม่สามารถพับได้นะคะ ทุกคน <laughs> ไม่สามารถพับได้เหมือนคันนี้นะคะ ดูคันนี้พับไปแบบเท่าคูโบต้าคันเล็กเลยนะคะ ทุกคน อ้าวเฉียดชิวมากออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็จะเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ ก็ ฝั่งนู้นก็เจนี่ก็ได้พ่นสีให้ช่างนกนะคะ เพราะว่าช่างนกบอกว่ายกเหล็กพ่นสีให้ด้วยนะคะ ทุกคน ก็อันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ แต่เห็นเจบัวบอกว่าอาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็น่าจะอีก 2-3 วันนะคะ ได้ออกเนาะ ก็ที่หลังจากผ่าตัดมาเมื่อวานนะคะ ก็ยังไม่สามารถทำงานได้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ ว่าไอ้ที่เขาดามเหล็กอ่ะ มันแผลมันจะเชื่อมสมานกันได้เร็วมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทุกคน ก็ต้องรอดูนะคะ นี่ก็เอาออกแล้วนะคะ มาดูกันว่าเสเน็กจะออกไปไหน ก็ยังไม่มีกำหนดชัดเจนนะคะ ว่าจะได้ไปอุบลวันไหนนะคะ ทาง หน้าที่นี้เราก็ต้องรอพ่อ แล้วก็รอฝั่งลุงฝั่งที่อยู่บน confirm มาอีกทีนะคะ ว่ากำหนดไปวันไหนนะคะ ตอนนี้เซเนก็ ไปขับรถ10 ล้อนะคะ เพราะว่ามันออกไม่ได้บอก มันออกไม่ได้นะคะ มันติดตูด12 ล้อนะคะ มันไม่สามารถหมุนได้นะคะ ต้องไปขยับรถ10 ล้อคันใหม่ของลูกค้านะคะ คันลูกค้านี่เห็นพ่อพูดว่า นัดรับปีหน้านะคะ นัดรับปีหน้าเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าช่างจะสามารถทำงานได้ตอนไหนเนาะ ติดเกี่ยวข้าวด้วยอะไรด้วยนะคะ ทุกคนก็เกี่ยวข้าวเสร็จก็อัดฟางต่อนะคะ อัดฟางคนฟางต่อเนาะ แล้วก็น่าจะทำรถนะคะ หรือยังไงนะคะ ทุกคนก็อันนี้ก็ต้องรอติดตามดูตอนต่อไปนะคะ ก็ตัวนี้นะคะคันใหม่เนาะนั้นเคยมาทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะรอบหนึ่งเนาะก็ถ้าคลิปนี้เสียงเบานะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเนื่องจากเสียงรถเกี่ยวคือเสียงดังมาก นะคะแล้วก็สมจังหวะเสียง2-3ตัวนี้ด้วยนะคะทุกคน ก็ตอนนี้ทำอะไรครับท่านหาเกียร์ถอยไม่เจอหรือยังไงครับ คือไปนั่งอยู่ในรถนานแล้ว <laughs> ไปฝั่งโน้นเดี๋ยวรถเกี่ยวเหยียบไปเล่นฝั่งโน้น ตอนวันนี้ก็ เซเนกมาซ่อมรถเกี่ยวนะคะแล้วก็มาพ่นสีทั้งวันเลยนะคะต้องทำแทนช่างนกนะคะเพราะว่าช่างนกไม่สามารถทำงานได้เนาะก็น่าจะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะคะแผลอาจจะสมานกันดี นะคะ ก็แต่ว่าก็ยังโชคดีหน่อยไอในความโชคร้ายมันก็ยังโชคดีหน่อยนะคะที่ว่ามันเป็นมือข้างซ้ายนะคะเป็นมือที่เราไม่ถนัดเนาะมันก็ยัง พอทุเลาไปได้นิดนึงนะคะ ถ้าเป็นข้างขวานี่ยับเลยทุกคน <laughs> เอาเชียร์เสีย เดินหน้าก่อน อ๋อ ถอย อ๋อ จักเข้าเกียร์ยากหรือยังไงนะคะ เป็นยังไงเนาะเสีย <laughs> เสียเป็นแนวไหนมันเป็นจากไหนครับรถใหม่นี่ รถห้างนะคะรถห้าง <laughs> อ๋อ ถอยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกรถเกี่ยวมาทำความสะอาดล้างแล้วก็เช็ดขัดภายในเนาะขัดฝุ่นรอไว้เลยนะคะ เราก็จะงามเหมือนกันนะทุกคนถ้ามันเช็ดถ้ามันทำความสะอาดอ่ะ เห็นมันแบบนี้มันก็สวยเหมือนกันเด้อ ไม่ใช่สวยแค่คันใหม่เด้อเดี๋ยวคันเก่าน้อยใจนะ มาดูข้อถอยรถเกี่ยว ไหนมานี่มานี่ขยับมานี่นะเดี๋ยวรถเกี่ยวเหยียบเดี๋ยวรถเกี่ยวเหยียบ ไปแล้วนะครับ ไปกันไปอาบน้ำหน่อย หลังจากที่จอดมานานนะคะ ก็ก่อนจะออกเกี่ยวข้าวก็อาบน้ำให้ทุกปีนะคะ เกี่ยวข้าวเสร็จก็อาบน้ำให้ทุกปีนะคะ ทุกคนดูแลอย่างดีค่ะ มาดูกันนะคะเสี่ยเน็กจะออกมาทำอะไรกันแน่นะคะ เอาไปเป่าซื่อๆบ่หรือจังไหน น่าจะยังไม่อาบเนาะถ้าจอดไว้ตรงนี้น่าจะยังไม่อาบนะคะ น่าจะเอาไปเป่าซื่อๆ รถเกียว แล้วก็เอาคันนู้น <laughs> เอาคันนู้นเข้ามาคืนนะคะคันลูกค้า ขึ้นรถวนไปวนมาอยู่คนเดียวนี่แหละทุกคนเอ้ยบ้านรถเยอะ แต่รถทางไลน์นี่ก็ว่าแมนรถเราสักคันนะ <laughs> รถเราอยู่คันเดียวนะคะรถเรา10 ล้ออยู่ในบ้านพ่อคันเดียวนะคะ ทุกคน นอกนั้นก็คนอพยพไปอยู่บ้านเราหมดแล้วนะคะ อ๋อ จะเอาคัน10 ล้อเข้ามาทำเหรอ น่าจะเอาคัน10 ล้อเข้ามาทำนะ มา เลย เอาคัน10 ล้อเข้ามาทำให้ช่างนก นะคะ น่าจะเอามาวางไอ้นี้ก่อนเนาะ มาดูเสียเนกนะคะ ขับรถเป็นตั้งแต่อายุ15 ปีนี่คือถอยอะไรนี่คือชำนาญการมากเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็จาก15ไปตอนนั้นก็ตอนนี้ก็25 ปีแล้วนะคะ เลย อ่ะแม่อุ้มมา ดูเด็กน้อยด้วยนะคะ กลัว รถเหยียบ
ยังไง
หนูเพราะทำอะไร
รถ
เพราะขี่รถ เพราะขี่รถใหญ่
ไป
รถใหญ่ เริ่มถอยมาแล้วนะคะ เลย เลย10 ล้อ10 ล้อล้อใหญ่นะคะ จะมาต่อกระบะ
แม
เป็น่รถขนบัวนะคะ จ้า จ้าใส่รองเท้าแม่พี่ใส่เท้าแม่ ดูว่าโอ้ จะไหนอ่ะ ขึ้น ชำนาญการของช่างนะคะการถอยรถเข้าอู่นะคะก็ มีหลาย คนถามมานะคะว่ารถทุกคันที่เอามาทำในอู่เนี่ย ที่ถอยเข้าในบ้านเนี่ยเขาถอยกันยังไงเขาออกยังไงทำไมเอาออกได้รถตั้งใหญ่นะคะทุกคน ก็12ล้อก็ออกมาแล้วนะคะ12ล้อก็เอาทำล็อกนั้นนะคะก็มาหาพามาดูนะคะก็ ฝีมือการถอยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเขาก็จะถอยเข้ากันแบบนี้นะคะออกก็จะออกกันแบบนี้แหละค่ะทุกคน ก็คือเห็นว่ามาพื้นที่เล็กนี้แต่ว่ามันสามารถถอยเข้าถอยออกได้นะคะก็คือเอาเข้าเอาออกได้นะคะก็หลายคัน แล้วนะคะทุกคน ก็ช่วงนี้ก็รับงานแทนช่างนกไปหน่อยนะคะช่างนกก็ ทำไม่สามารถทำงานตัวเองได้เนาะนะคะก็ได้จากเกิดอุบัติเหตุนะคะทำงานอย่างนี้นั่นก็ว่ามันก็อันตรายนะคะทุกคนเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันก็อันตราย นั่นไม่รู้อ่ะก็นั่นเคยโดนแบบนั่นเคยเจอกับตัวเองมาหมดแล้วนะคะก็รอบแรกเนาะ ประเจตก